สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ กลับมาจากการถ่ายหน้างานลิเกรุ่งฟ้าเมื่อกี้นะครับ แมงกะบี้ก็มาเช่าโรงแรมนะครับซึ่งอยู่ห่างจากวัด ประมาณไม่ถึง2โล ประมาณกิโลครึ่งกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูในห้องเป็นยังไงบ้าง นะครับผมก็จอดรถไว้นี่นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จ เตรียม ชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ ไปนะครับ นี่ ปิดประตู ตัวนี้ มันจะเป็นแบบสวิตช์น้ำอุ่น แอร์อันนี้ไฟทางเดิน นะครับ เปิดเข้ามาจะเจอห้องน้ำก่อนนะทุกคนนะ ห้องน้ำ แล้วนี่ก็คือห้องนอนนะครับ เบาะเป็นไงบ้าง โอเคเบาะก็นุ่มอยู่นะครับ นี่นะทุกคน ก็เป็น ที่นอนของคืนนี้นะครับ500นะ เมื่อคืนได้350นะครับแต่ที่เนี่ย500 500เลยนะครับ ก็โอเคดีนะ ลักษณะมันเป็นม่านรูดนะครับคือไอ้ที่มันจะมีห้องแบบว่า ชั่วคราวนะคือม่านรูดไอ้นี้คือค้างคืนนะครับมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีผ้าขนหนูกับสบู่ให้นะครับ ตรงนี้มีกระจก นี่นะมีกระจก ตรงนู้นก็กระจกนะครับ หมอน โอ้หมอนนี้ใหญ่จัง ก็มีผ้าห่มให้นะครับแต่เมื่อคืนนะนอนสบายมากเลย นอนสบายมากๆเลยนะครับ โอเคหมอนลูกนี้ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ลูกเมื่อกี้แข็งครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มีสั่งอาหารกาแฟ นะครับผม แล้วก็มีพวก อย่างอื่นที่เสริม มีรหัส Wi-Fi นะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีไฟนะครับเนี่ย นะครับเวลาแต่งหน้าแต่งตานะครับ ก็แต่งอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เขาติด วอลเปเปอร์นะฮะ นี่ครับติดวอลเปเปอร์นะครับ ไฟโต๊ะแป้งไฟห้องกลางโอเค จุดตรงนี้ก็จะมีที่นั่งให้นะแต่ผมวางของนะครับไม่ค่อยได้นั่งนะเนี่ยมีที่นั่งให้นะครับ มีโต๊ะให้นะครับส่วนทีวีเนี่ยติดฝาผนังนี่นะครับ ตู้เย็น ราคา500มีตู้เย็นอยู่แล้วแหละ ก็ น้ำก็2ขวด นะครับ2ขวด นี่ครับชักโครกนะครับ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำนะครับนี่ ผมทำเป็นล็อกๆนะ ก็ ปูผนังนะครับ ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะห้องน้ำสะอาดอยู่ นี่ฝักบัว เปิดชวบอ๋อตรงนี้ที่วางสบู่ อย่างนี้ก็ดีหน่อยวางสบู่วางแชมพูที่อื่นไม่มีเลยนะ แต่เอาผ้าขนหนูอยู่นี่ ตรงนี้คือผ้าขนหนูโอเคเดี๋ยวไปเอา ผ้าขนหนูมาวางก่อน สบู่ ผ้าขนหนู ครับแล้วก็จะเอาผ้าขนหนูวางนะครับ ตกเสื้อได้ โอเคนี่ เรียบร้อยทุกคน นี่ครับผ้าขนหนูก็ถูกแขวนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อ่างล้างมือ ล้างหน้า น้ำแดง แต่รู้สึก จะมีสนิมหรือเปล่าเนี่ยมันผุ ตรงนี้มันผุนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้นะ ก๊อกไม่ค่อยดี ชักโครก ห้องอาบน้ำโอเคชักโครกโอเค อ่างล้างหน้าไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยดีก๊อกเป็นสนิมเนี่ยมันผุออกครับ ประตูมันเสียอย่างไอ้ตัวที่จับประตูไม่มีแล้วมันปิดประตูไม่สนิท คือข้างในน่ะล็อกได้ เนี่ยล็อกได้แต่ล็อกก็แข็งด้วยเนี่ยล็อกติดอีกนะครับ ประตูไม่ดีครับ ห้องน้ำโอเคแต่ประตูห้องน้ำไม่มีตัวเปิดอย่างนี้นะ มันพังครับเขาเลยปิดอย่างนี้เอาไว้คือมันพัง เรื่องนะคือดูผมนะ เนี่ยถ้าเราแง้มมาก็โดนมือเราเนี่ย ถ้าเรารีบเอามือออกก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน เนี่ยล็อกไม่อยู่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคนก็เป็น โรงแรมนะครับที่ผมได้เช่านะครับ500 บาทต่อ1คืนนะครับนี่คือ ราคา500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปนอนที่นอนซิเป็นยังไง ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ สบายจังเลย FC นะครับ ผ้าห่ม นี่ผ้าห่มนะครับ อันนี้เราทำงานเนาะนะครับถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยคือสบายอยู่นะครับ นอน ฮึบ น้ำผิดแนว ผมผิดแนวเท้าจะโผล่นะครับ อย่างเงี้ย ต้องเอาเท้าช่วยด้วยนะครับ โอเคให้มันคุมเท้าอ่ะ เนี่ย มันจะได้ประมาณตรงอกพอดีนะครับแล้วมันก็คุมเท้าได้นะทุกคนนะ สบายจังเลย ไอตอนทำงานเหนื่อยเนาะไอตอนที่เราได้มานอนพักเนี่ยรู้สึกสบายตัวมากเลยครับทุกคน ก็ถึงบอกว่าคนเราอ่ะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ อย่างน้อยเลยนะครับ8 ชั่วโมงนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้ผมนอนไม่เพียงพอนะ จริงๆก็อยากจะหาวันที่นอนให้เพียงพอนะครับจริงๆเราก็ต้องรัก ร่างกายเราด้วยนะ นอนน้อยไปมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ พยายามหาวันที่แบบพักผ่อนเยอะๆนะครับ อย่างน้อยได้นอนสัก8 ชั่วโมงก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะทุกคนนะ นอนเยอะมากก็ไม่ดีนะครับ10 ชั่วโมง12 ชั่วโมงมันเยอะเกินนะก็8 ชั่วโมงกำลังดี ถ้าไม่ได้เลยก็ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงก็ยังดีนะครับถ้าเกิดว่าได้นอนพักเนี่ย นะครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะครับมัน มันทำงานทุกวัน มันก็มีความรู้สึกเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะนอนยาวซะ <laughs> นะครับ ก็นะครับก็สรุปก็คือเดี๋ยวผมจะโหลดคลิปนี้เสร็จนะครับก็จะออกไป ไลฟ์สดนะครับให้กับ FC ได้รับชมกัน นะครับ ก็ เดี๋ยวงานมันก็เริ่มแล้วนะครับงาน สักพักหนึ่งก็เริ่มนะครับ ช่วงที่ลิเกไม่เล่นเนี่ยก็จะมีคนมาซื้อของทยอยซื้อของอะไรกัน นะครับมาเที่ยวทำบุญที่วัดแต่ว่าวันเนี้ย ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนอาจจะมาเยอะช่วงกลางคืนก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารอดูเนาะว่าคน ถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วคนจะเยอะหรือเปล่า นะครับผม ก็วันนี้แสดงที่ราชบุรีเนาะพรุ่งนี้ ทำการแสดงที่ สุพรรณ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูตารางงานนะครับว่าเรา จะได้ไปประมาณไหนนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ที่ สุพรรณนะ วันนี้ก็คือวัดพระศรีอานก็คือ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนวันที่6นะครับพรุ่งนี้นะครับวัดป่าเลไล อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณนะครับ ส่วนวันที่7อ่ะมันเป็นกลุ่มปิดนะครับก็คือเปิดม่านบ้านบารมี EP 2นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ไปนะวันที่7ไม่ได้ไปนะครับ แล้ววันที่8เนี่ยก็คือที่วัดมาบมะค่านะครับที่ อำเภอเมืองโคราชนี่ได้กลับไปโคราชแล้วนะครับหลังจากนั้นวันที่9ก็มีอำเภอเมืองที่ชัยนาทแล้วก็ไป ชัยนาทแล้วก็ไปลพบุรีลพบุรีไปสระบุรีนะครับ12ก็คือ นาวาติดลมรังสิต นะครับ ก็เอาพรุ่งนี้ก่อนไปวัดป่าเรไรเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงวันที่ไป วัดป่าเรไรนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะ ถ่ายการแสดงให้ดูเนาะเพราะว่าวันที่7ผมพักเนาะ นะครับผมพัก FC ก็จะได้ดูคลิปย้อนหลัง นะครับผม อันนี้ผมก็โหลดคลิปอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ขออาบน้ำนะครับ ชาร์จแบตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกไป ไลฟ์สดนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ให้ FC ได้รับชมกันนะครับทำการแสดงที่วัด พระศรีอานนะครับ แต่ จริงๆตั้งเวทีอยู่ที่โรงเรียนพระศรีอานนะครับ FC รอชมไลฟ์สดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ